จังหวะที่หนูน้อยกำลังยืนฉี่ลงบนทรายอาบังก็เดินมาตักทรายที่เปื้อนฉี่ของหนูน้อยไปหนูน้อยเห็นแบบนั้นถึงกับสะดุ้งตกใจถามอาบังว่าเอาฉี่ไปทำอะไรอาบังจึงบอกให้หนูน้อยอ่านป้ายหนูน้อยจึงหันไปอ่านป้ายว่าใครฉี่ตรงนี้ปรับ ห้าพัน หนูน้อยถามว่าต้องจ่ายเงินกับใครอาบังบอกไม่รู้แล้วก็ใช้วิชาคามุยหายตัวไปหนูน้อยวิ่งมาหาเพื่อนแล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟังทุกคนไม่เข้าใจว่าอาบังทำแบบนั้นไปทำไมทุกคนจึงไปถามความจริงจากอาบังจังหวะนั้นอาบังเอาฉี่ของหนูน้อยใส่ลงไปในน้ำร้อนทำให้ไอจอนของหนูน้อยร้อนอย่างแรงดาโลไม่รู้จะช่วยอย่างไรดาโลจึงกำหมัดแล้วซัดไปที่ไอจอนของหนูน้อยทำให้หนูน้อยสลบทันทีเมื่อหนูน้อยฟื้นขึ้นหนูน้อยก็บ่นใส่ดาโลบอกดาโลต่อยแรงเกินไปทำฉันเกือบตายหนูน้อยจึงจะเดินกลับบ้านไปพักผ่อนจังหวะนั้นภูโตก็ได้ยื่นแตงกวาวิเศษให้หนูน้อยถ้ากินแตงกวานี้จะทำให้ย้อนเวลากลับไปได้หลังจากนั้นหนูน้อยก็ย้อนเวลากลับไปที่ตัวเองยืนฉี่ตอนแรกหนูน้อยจึงทำการยืนฉี่จังหวะนั้นอาบังก็เดินมาพอดีอาบังกำลังตักฉี่หนูน้อยหนูน้อยได้โอกาสฟาดไปที่หลังของอาบังแล้วทั้งคู่ก็ต่อสู้กัน